สำหรับการบรรยายหน่วยที่ 3 เรื่อง พัฒนาการเศรษฐกิจไทย จากอาจารย์ปิยศิริเรืองศรีมั่นค่ะ
หน่วยที่ 3 พัฒนาการเศรษฐกิจไทย ในหน่วยที่ 3 พัฒนาการเศรษฐกิจไทยมีทั้งหมด 3 ตอน ตอนที่ 3.1 พัฒนาการทางเศรษฐกิจไทยก่อนการใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ 1 พ.ศ. 2504 ถึง 2509 ตอนที่ 3.2 เศรษฐกิจไทยตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ พ.ศ. 2504 ถึง 2445 ตอนที่ 3.3 วิกฤตเศรษฐกิจกับเศรษฐกิจไทยและแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ขอเริ่มพูดถึงตอนที่ 3.1 นะคะ พัฒนาการทางเศรษฐกิจไทยก่อนการใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ ฉบับที่ 1 พ.ศ. 2504 ถึง 2509 แบ่งออกเป็น 2 เรื่องนะคะ ก็คือเรื่องที่ 3.1.1 พื้นฐานเศรษฐกิจไทย พ.ศ. 2398 ถึง 2475 และเรื่องที่ 3.1.2 เศรษฐกิจไทยช่วงปี พ.ศ. 2475 ถึง 2504 นะคะ สาระสำคัญของเรื่องที่ 3.1.1 นะคะ พื้นฐานเศรษฐกิจไทย พ.ศ. 2398 ถึง 2475 สรุปได้คือนะคะ ก็คือว่าการลงนามสนธิสัญญาเบลลิงของไทยกับสหราชอาณาจักรใน พ.ศ. 2398 มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจจากเศรษฐกิจแบบยังชีพหรือเราเรียกว่าเศรษฐกิจพอเลี้ยงตนเองที่ชุมชนสามารถผลิตพึ่งตนเองได้เกือบทุกด้านเนี่ยนะคะ ตลอดจนการค้าขายกับต่างประเทศอยู่ในขอบเขตจำกัด ซึ่งเราเรียกว่าเศรษฐกิจแบบยังชีพนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นเศรษฐกิจแบบการค้าค่ะ และใช้เงินตราเป็นสื่อสำคัญในการแลกเปลี่ยน และเริ่มเกี่ยวพันกับตลาดโลก เราจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่สำคัญของเศรษฐกิจไทยจากผลของสนธิสัญญาเบลลิงเนี่ยนะคะ มีอยู่ 3 ประการใหญ่ๆนะคะ ประการแรกก็คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการผลิตและการค้าระหว่างประเทศ ข้าวได้กลายเป็นสินค้าส่งออกและกลายเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญที่สุดของไทยนะคะ และไทยก็ได้เป็นผู้ส่งออกของโลก นับแต่ปี พ.ศ. 2423 เป็นต้นมา การส่งออกข้าวของไทยเนี่ยจะมีสัดส่วนถึง50%ของการส่งออกทั้งหมดนะคะ การขยายตัวของพื้นที่การปลูกข้าวเพื่อการส่งออกในระยะเริ่มแรกกระจุกตัวอยู่ในบริเวณที่ราบภาคกลาง โดยเฉพาะพื้นที่รอบๆกรุงเทพและปริมณฑล หลังจากนั้นได้เริ่มขยายตัวไปสู่ภูมิภาคอื่นๆนะคะ เพราะว่าได้มีการสร้างทางรถไฟเชื่อมระหว่างกรุงเทพและภูมิภาคอื่นๆ ทำให้ต้นทุนการส่งออกข้าวเพื่อการส่งออกลดต่ำลงนะคะ ปัจจัยอื่นที่มีผลต่อการขยายตัวของการส่งออกข้าวนะคะ ก็คือการขุดคลองสุเอซที่ช่วยลดระยะทางและลดค่าขนส่งระหว่างไทยกับประเทศคู่ค้าค่ะ การเพิ่มขึ้นของประชากรในทวีปเอเชียและยุโรปก็มีผลให้ตลาดเพื่อการบริโภคข้าวขยายตัวขึ้นนะคะ รวมถึงการยกเลิกระบบไพร่และทาสมีผลต่อการปลดปล่อยแรงงานเพื่อมาเพาะปลูกข้าวมากยิ่งขึ้นค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจประการที่2นะคะ ก็คือการแบ่งงานทำระหว่างกลุ่มเชื้อชาติค่ะ เศรษฐกิจหมู่บ้านที่เน้นการปลูกข้าวเป็นฐานสำคัญของแรงงานชาวไทยอย่างต่อเนื่อง ประมาณว่ามากกว่า80%ของประชากรไทยดำรงชีพอยู่ด้วยการเพาะปลูกข้าวหรือที่เราเรียกว่าชาวนาค่ะ ในขณะที่ภาคเศรษฐกิจเมืองหรือเศรษฐกิจนอกภาคการเกษตร เช่น กรุงเทพแรงงานชาวจีนจะเป็นแรงงานที่สำคัญที่สุด และก็มีบทบาทสำคัญยิ่งในฐานะเป็นผู้ประกอบการนะคะ มูลเหตุที่แรงงานชาวไทยเลือกที่จะประกอบอาชีพทำนาก็เพราะระดับรายได้ค่อนข้างสูง โดยเปรียบเทียบกับรายได้แรงงานไร้ฝีมือนอกภาคเกษตรกรรม ในขณะที่แรงงานชาวจีนไม่ได้มีเหตุผลที่จะตั้งถิ่นฐานเป็นการถาวร คนจีนจึงเลือกที่จะประกอบอาชีพเป็นกุลีแรงงานนอกภาคเกษตรกรรม เพราะต้องการ รายรับที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเนื่องมาจากแรงงานรับจ้างโดยทั่วไปนั่นเองค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ ที่สำคัญประการที่3นะคะ ก็คือการเกิดชนชั้นนายทุนและกรรมกรค่ะ การเติบโตของการค้าระหว่างประเทศโดยเฉพาะการค้าข้าวเนี่ย มีผลให้ธุรกิจต่างๆได้ขยายตัวเป็นอันมากนะคะ อย่างเช่นโรงสีข้าว การประกันภัยธนาคาร การเติบโตทางธุรกิจ ก็มีผลต่อการขยายตัวของชนชั้นนายทุนที่เป็นผู้มีหน้าที่รวบรวมวัตถุดิบมาแปรรูปนะคะ นายทุนที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจช่วงพ.ศ. 2398 ถึง 2475 ก็คือนายทุนจีนหรือนายทุนไทยเชื้อสายจีนและ นายทุนตะวันตกค่ะ โดยที่นายทุนไทยเนี่ยมีบทบาทน้อยมากนะคะ ผลที่ตามมาก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจไทยต้องพึ่งพากับต่างชาติเป็นสำคัญนั่นเองค่ะ สาระสำคัญของเรื่องที่ 3.1.2 นะคะ เศรษฐกิจไทยช่วงปีพ.ศ. 2475 ถึง 2504 ก็สรุปได้ว่านะคะ ช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2475 ถึง 2504 เนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของเศรษฐกิจอยู่ 3 ประการนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญประการแรกก็คือการปฏิวัติพ.ศ. 2475 กับการกำเนิดทุนนิยมแห่งรัฐนะคะ ใน วันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 คณะราษฎรได้ยึดอำนาจและเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ชนชั้นใหม่แม้จะยึดกุมอำนาจการปกครองได้แต่ก็ขาดฐานอำนาจทางเศรษฐกิจ จึงได้พยายามขยายฐานอำนาจด้วยวิธีการต่างๆนะคะ วิธีการที่สำคัญก็คือการก่อตั้งรัฐวิสาหกิจ การก่อตั้งและยึดกุมธนาคารพาณิชย์ การผูกขาดอุตสาหกรรมสีข้าว และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผูกขาดในกิจการนำเข้า การกระจายและการขนส่งสินค้าบริโภคนำเข้า รวมทั้งสินค้าผลิตในประเทศด้วย ตลอดจนการใช้อำนาจทางการเมืองในการแสวงหาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจจนเกิดวิสาหกิจอิทธิพล และก็มีการฉ้อราษฎร์บังหลวงอย่างแพร่หลายนะคะ พัฒนาการของทุนนิยมไทยในช่วงนี้จึงเป็นระบบทุนนิยมแห่งรัฐหรือเรียกว่าทุนนิยมขุนนางนั่นเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของเศรษฐกิจไทยอีกประการหนึ่งที่เป็นประการที่2ก็คือผลกระทบของเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกต่อเศรษฐกิจไทยในทศวรรษ 2470 เศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกในทศวรรษ 2470 มีผลต่อการลดลงของรายได้จากการส่งออกข้าว มิเพียงแต่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจเมืองเช่นกรุงเทพในด้านต่างๆนะคะ ผลกระทบประการที่3นะคะก็คือผลกระทบทางเศรษฐกิจของสงครามโลกครั้งที่2ก็คือหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่2ได้เกิดขึ้นในพ.ศ. 2484 และสิ้นสุดลงในพ.ศ. 2488 เศรษฐกิจไทยก็ได้รับผลกระทบอย่างมากมายและต่อเนื่องอีกประมาณ5ปีนะคะระดับราคาที่สูงขึ้นอย่างมากนับเป็นพันเปอร์เซ็นต์ก็มีผลต่อการลดน้อยถอยลงของรายได้ประจำ ทำให้เกิด ระดับรายได้ของข้าราชการลดลงอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ส่งผลให้เกิดการทุจริตและคอร์รัปชันอย่างแพร่หลายนะคะเพื่อจะหารายได้อื่นมาชดเชยรายได้ที่ลดลงนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็เกิดการภาวะขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะผลผลิตในภาคอุตสาหกรรม เริ่มขยายตัวแล้วก็มีความหลากหลายในการผลิตมากยิ่งขึ้นจึงเป็นปัจจัยสำคัญต่อการดึงดูดคนจากชนบท เข้ามาทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะกรุงเทพมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในตอนที่ 3.2 นะคะเศรษฐกิจไทยตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพ.ศ. 2504 ถึง 2545 แบ่งออกเป็น 3 เรื่องนะคะก็คือเรื่องที่ 3.2.1 ธนาคารโลกกับการวางแผนการพัฒนาเศรษฐกิจไทย เรื่องที่ 3.2.2 การพัฒนาเศรษฐกิจตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับต่างๆและเรื่องที่ 3.2.3 ผลของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมค่ะ เราจะมาดูสาระสำคัญของเรื่องที่ 3.2.1 นะคะธนาคารโลกกับการวางแผนการพัฒนาเศรษฐกิจไทยค่ะ ธนาคารโลกมีบทบาทชี้นำในการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจไทยโดยผลักดันให้รัฐบาลไทยเนี่ยจัดตั้งสภาพัฒนาการเศรษฐกิจแห่งชาติหรือสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติขึ้นเพื่อดำเนินการวางแผนการพัฒนาเศรษฐกิจในแนวทางของทุนนิยม โดยเน้นบทบาทของเอกชน มีบทบาทนำในการพัฒนาประเทศนอกจากธนาคารโลกแล้วสหรัฐอเมริกายังได้ช่วยเหลือประเทศไทยเป็นอันมากนับแต่พ.ศ. 2493 เป็นต้นมาโดยให้ความช่วยเหลือทั้งทางด้านเงินทุนและผู้เชี่ยวชาญ ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจตามแนวทางทุนนิยมที่เสนอโดยธนาคารโลกประสบความสำเร็จ คือความไร้ประสิทธิภาพของรัฐวิสาหกิจที่สำคัญก็คือการฉ้อราษฎร์บังหลวง ตลอดจนเป็นแหล่งแสวงหาผลประโยชน์ของคนบางกลุ่ม และรัฐวิสาหกิจก็ประสบกับปัญหาการขาดทุนและล้มละลายนะคะ สาระสำคัญของเรื่องที่ 3.2.2 นะคะ การพัฒนาเศรษฐกิจ ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับต่างๆนะคะ เราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยได้พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศมาแล้วถึง 9 แผนนะคะ และในปัจจุบันก็อยู่ในช่วงของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 10 คือช่วงปีพ.ศ. 2550 ถึง 2554 ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจในแต่ละฉบับนะคะ ก็จะมีแนวคิดวัตถุประสงค์และแนวทางในการพัฒนาประเทศแตกต่างกันไป นะคะ อย่างเช่นในแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ 1 พ.ศ. 2504 ถึง 2509 และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 2 พ.ศ. 2509 ถึง 2514 ก็จะมีแนวคิดการพัฒนาประเทศโดยเน้นความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เน้นการลงทุนสิ่งก่อสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ โดยรัฐได้ลงทุนก่อสร้างถนนระบบการคมนาคมขนส่งเขื่อนพลังงานไฟฟ้าและสาธารณูปโภคอื่นๆนะคะ ส่วนแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 3 ค่ะ พ.ศ. 2515 ถึง 2519 มีแนวคิดการพัฒนาประเทศโดยเน้นความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ แล้วก็ปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจควบคู่กันไปนะคะ แล้วก็มีวัตถุประสงค์แนวทางที่สำคัญก็คือรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศค่ะ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 4 พ.ศ. 2520 ถึง 2524 นะคะ เศรษฐกิจไทยได้เผชิญกับปัญหาระดับราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องมาจากการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของระดับราคาน้ำมันดิบ จากกลุ่มประเทศโอเปกนะคะ ประกอบกับปัญหาภายในประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำในการกระจายรายได้ระหว่างกลุ่มบุคคลและก็พื้นที่นะคะ ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 5 พ.ศ. 2525 ถึง 2529 จึงมีแนวคิด การพัฒนาประเทศที่เน้นความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และการกระจายรายได้ควบคู่กันไปนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์และแนวทางที่สำคัญนะคะ ก็คือแก้ไขปัญหาความยากจนในชนบทนะคะ โดยกำหนดพื้นที่เป้าหมาย มีการกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาคและส่งเสริมความเสมอภาคทางเศรษฐกิจนะคะ สำหรับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 6 นะคะ พ.ศ. 2530 ถึง 2534 ก็ยังคงมีแนวคิด ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการกระจายรายได้ โดยมีวัตถุประสงค์แนวทางสำคัญในการพัฒนาประเทศก็คือปรับปรุง โครงสร้างการผลิตและการตลาดของประเทศให้กระจายตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาเมืองและพื้นที่เฉพาะโดยการกระจายความเจริญสู่ภูมิภาค แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 7 นะคะ พศ 2535 ถึง 2539 นอกจากจะมีแนวคิดสำคัญในการพัฒนาประเทศเหมือนแผนพัฒนาอื่นๆนะคะ ก็คือเน้นการสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจกับการกระจายรายได้แล้ว ที่สำคัญนะคะ ก็คือยังมีแนวคิดการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์คุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมค่ะ มีการเน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์คุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมโดยเน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การศึกษาและสาธารณสุข พัฒนาจิตใจวัฒนธรรมและสังคมค่ะ แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมค่ะ อย่างไรก็ตามเมื่อสิ้นสุดแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 7 นะคะ ปัญหาจากการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมก็มีมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น ปัญหาความแตกต่างระหว่างรายได้ ระหว่างเมืองกับชนบทนะคะ ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แล้วก็จะคนส่วนใหญ่ก็จะมีความเป็นวัตถุนิยมมากยิ่งขึ้น มีความฟุ้งเฟ้อขาดระเบียบวินัยนะคะ วิถีชีวิตดั้งเดิมในชนบทโดยเฉพาะสถาบันครอบครัวชุมชนวัฒนธรรม ความร่วมมือได้เริ่มจางหายไปค่ะ ผลของการพัฒนาในระยะแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 7 นี้จึงเรียกว่าเศรษฐกิจดี สังคมมีปัญหาการพัฒนาไม่ยั่งยืน จึงนำไปสู่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 8 ค่ะ พศ 2540 ถึง 2544 ได้เปลี่ยนแนวคิดในการพัฒนาประเทศ เน้นให้คนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาค่ะ โดยการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน และเสริมสร้างศักยภาพของคนและสภาพแวดล้อมทางสังคม เพื่อความกินดีอยู่ดีมีสุขของประชาชน ตลอดจนดูแลผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนและสังคมด้วยค่ะ สำหรับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 9 นะคะ พศ 2545 ถึง 2549 การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างรวดเร็ว เนื่องจากกระแสโลกาภิวัตน์และภาวะวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในช่วงแผน 8 เนี่ยนะคะ มีผลต่อการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 9 ค่ะ โดยได้ยึดหลักการพัฒนาที่ยั่งยืนและความอยู่ดีกินดีมีสุขของคนไทยค่ะ ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาความยากจน และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนส่วนใหญ่ของประเทศค่ะ โดยยึดหลักทางสายการเพื่อให้ประเทศรอดพ้นจากวิกฤต สามารถดำรงได้อย่างมั่นคงและนำไปสู่การพัฒนาที่สมดุล มีคุณภาพและยั่งยืนค่ะ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 10 นะคะ พศ 2550 ถึง 2554 ได้อัญเชิญปรัชญา ได้อัญเชิญปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประกาศใช้อย่างเป็นทางการนะคะ โดยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้นำมาเผยแพร่มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตทั้งในระดับบุคคลครอบครัวชุมชนและสังคมประเทศค่ะ ให้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความพอประมาณความมีเหตุผลและการมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะโดยมีเงื่อนไขที่สำคัญคือคุณธรรมและความรู้ซึ่งจะมีบทบาทอย่างสำคัญต่อการ เสริมสร้างพฤติกรรมการแสดงออกทางจริยธรรมและคุณธรรมของบุคคล ให้มีภูมิคุ้มกันพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านต่างๆในสังคมค่ะ สาระสำคัญของเรื่องที่ 3.2.3 นะคะผลการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนะคะ มีผลต่อการเปลี่ยนแปลง โครงสร้างการผลิตและการค้าระหว่างประเทศนะคะ และก็มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอาชีพและการจ้างงานค่ะก็คือในช่วง4ทศวรรษของการพัฒนาสัดส่วนของแรงงานในภาคเกษตรค่อยๆลดลง ในขณะที่สัดส่วนของการจ้างงานในภาคอุตสาหกรรมและบริการเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีผลต่อการขยายตัวของเมืองและเมืองรอบๆนะคะได้จะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆนะคะกรุงเทพก็เลยเป็นศูนย์รวมทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศค่ะ ผลต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการกระจายรายได้ก็คือสัดส่วนของคนยากจนแม้ว่าจะลดลงเมื่อเทียบกับประชากรทั้งหมดแต่ในทางตรงกันข้ามค่ะการกระจายรายได้ก็จะมีความเหลื่อมล้ำกันมากขึ้น ผลต่อทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตนะคะก็ มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างฟุ่มเฟือยมีผลให้เกิดความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ สำหรับตอนที่ 3.3 นะคะวิกฤตเศรษฐกิจกับเศรษฐกิจไทยและแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงแบ่งออกเป็น2เรื่องนะคะเรื่องที่ 3.3.1 สาเหตุและผลกระทบของวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจและเรื่องที่ 3.3.2 แนวคิดและทฤษฎีในการพัฒนาทางเลือกแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ สาระสำคัญของเรื่องที่ 3.3.1 นะคะสาเหตุและผลกระทบของวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ เราจะเห็นได้ว่าสาเหตุสำคัญของวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจในปีพ.ศ. 2540 เกิดจากปัญหาโครงสร้างทางเศรษฐกิจและกลยุทธ์การพัฒนาเศรษฐกิจที่รัฐบาลเลือกใช้ก็คือขนาดของการพึ่งพาภาคเศรษฐกิจระหว่างประเทศอยู่ในระดับสูง มีการเปิดเสรีทางการเงิน และสมรรถนะของการแข่งขันอุตสาหกรรมไทยมีแนวโน้มต่ำลงค่ะ ส่วนผลกระทบของวิกฤตเศรษฐกิจต่อเศรษฐกิจไทยที่สำคัญก็คือ อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจชะลอตัวลงค่ะ ภาวะหนี้สินของประเทศเพิ่มขึ้นการล้มละลายของธุรกิจการเพิ่มขึ้นของการว่างงานการเพิ่มขึ้นของกลุ่มคนยากจนและเกิดปัญหาคุณภาพชีวิตค่ะ ในเอกสารการสอนฉบับเพิ่มเติมนะคะในเรื่องที่ 3.3.1 นะคะได้กล่าวถึงการประเมินผลกระทบของวิกฤตเศรษฐกิจโลกต่อประเทศไทยนะคะก็ขอให้นักศึกษาอ่านเพิ่มเติมด้วยนะคะ ส่วนสาระสำคัญเรื่องที่ 3.3.2 นะคะแนวคิดและทฤษฎีในการพัฒนาทางเลือกแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะจะเป็นปรัชญาชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับตั้งแต่ระดับครอบครัวชุมชนจนถึงรัฐทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลางโดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้ก้าวทันยุคโลกาภิวัตน์นะคะ ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 9 และฉบับที่ 10 ได้อัญเชิญทฤษฎีใหม่และแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นปรัชญานำทางในการบริหารประเทศนะคะโดยยึดหลักทางสายกลางเพื่อให้ประเทศหลุดพ้นจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจสามารถดำรงได้อยู่อย่างมั่นคงและนำไปสู่การพัฒนาที่สมดุลมีคุณภาพและยั่งยืนค่ะ หลักการที่สำคัญของทฤษฎีใหม่ในแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมีอยู่ 3 ขั้นตอนค่ะขั้นที่ 1 ก็คือผลิตอาหารเพื่อบริโภคที่เหลือจึงเอาไว้ขายโดยที่พื้นที่การเกษตรที่เกษตรถือครองโดยเฉลี่ย 10-15 ไร่ควรจัดสรรที่ดินออกเป็นดังนี้นะคะร้อยละ 30 ของพื้นที่ก็คือขุดสระน้ำที่บรรจุได้ประมาณ 10,000 ลูกบาศก์เมตรเก็บไว้ใช้ช่วงฤดูแล้งแล้วก็เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำร้อยละ 30 ของพื้นที่ใช้เพาะปลูกพืชผักสวนครัวหรือปลูกไม้ผลยืนต้นค่ะเพื่อเพิ่มรายได้ให้ครอบครัว และก็ร้อยละ 30 ของพื้นที่ใช้ในการทำนาหรือปลูกข้าวเพื่อความมั่นคงทางด้านอาหารและร้อยละ 10 ของพื้นที่เป็นบริเวณปลูกสร้างบ้านสิ่งก่อสร้างเพื่อที่อยู่อาศัยสำหรับขั้นที่2นะคะก็จะมีการรวมตัวกันในรูปกลุ่มหรือสหกรณ์เพื่อการผลิตการตลาดการศึกษาสวัสดิการสังคมและศาสนานะคะขั้นที่3ก็คือความร่วมมือของกลุ่มและสหกรณ์ในชุมชนกับองค์กรหรือภาคเอกชนหรือแหล่งเงินนะคะพวกได้แก่ธนาคารและแหล่งพลังงานก็คือบริษัทน้ำมันนะคะ สำหรับเอกสารการสอนฉบับเพิ่มเติมนะคะเรื่องที่ 3.3.2 แนวคิดของเศรษฐกิจในการพัฒนาทางเลือกนะคะแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงได้กล่าวถึงนโยบายและการปฏิบัติตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในระดับและภาคส่วนต่างๆนะคะเริ่มตั้งแต่นโยบายของรัฐบาลสมัยต่างๆนะคะไปจนถึงการดำเนินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของภาคธุรกิจเอกชนส่วนท้องถิ่นรวมถึงในระดับชุมชนด้วยนะคะขอให้นักศึกษาอ่านเพิ่มเติมนะคะ นอกจากนี้นะคะในเอกสารการสอนฉบับเพิ่มเติมเรื่องที่ 3.3.3 เศรษฐกิจสร้างสรรค์ทางเลือกเศรษฐกิจไทยค่ะจากผลกระทบของภาวะเศรษฐกิจโลกที่เริ่มเข้าสู่ภาวะหดตัวตั้งแต่ปลายพ.ศ. 2551 ได้สะท้อนถึงโครงสร้างเศรษฐกิจไทยที่มีความเปราะบางนะคะต้องพึ่งพิงเศรษฐกิจภายนอกประเทศในสัดส่วนที่สูงจึงจำเป็นต้องมีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศอย่างจริงจังโดยหา พลังขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจใหม่ที่เน้นการพัฒนาด้วยความเจริญเติบโตแบบสมดุลและยั่งยืนบนพื้นฐานของความได้เปรียบที่แท้จริงของประเทศค่ะ เพื่อให้ประเทศไทยได้มีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจจากการพึ่งพิงปัจจัยการผลิตที่มีราคาถูก และใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองไปสู่ระดับสูงขึ้น คือระดับเศรษฐกิจที่เน้นการเพิ่มประสิทธิภาพและสร้างนวัตกรรม โดยทางเรื่องหนึ่งเพื่อไปสู่เศรษฐกิจที่มีระดับการพัฒนาที่สูงขึ้นนี้ก็คือ การให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างจริงจังค่ะ เศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ ก็มีความหมายก็คือแนวคิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจบนพื้นฐานของการใช้องค์ความรู้ การศึกษา การสร้างสรรค์งาน และการใช้ทรัพย์สินทางปัญญา ที่เชื่อมโยงกับรากฐานทางวัฒนธรรม การสั่งสมความรู้ของสังคม และเทคโนโลยีนวัตกรรมสมัยใหม่ค่ะ สำหรับขอบเขตในการวัดขนาดของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในประเทศไทยนะคะ ก็ยึดตามรูปแบบของ UNCTAD นะคะ จะประกอบด้วย 4 กลุ่มหลักก็คือมรดกทางวัฒนธรรม ศิลปะ สื่องานสร้างสรรค์ตามลักษณะงาน ซึ่งเป็นการกำหนดกรอบโดยกว้าง เพื่อประโยชน์ในการวัดขนาดทางเศรษฐกิจของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทย และสะท้อนถึงความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจค่ะ ขอให้นักศึกษาอ่านเพิ่มเติมในเอกสารการสอนนะคะ ซึ่งจะมีถึงประเด็นเชิงยุทธศาสตร์ที่ควรให้ความสำคัญทั้งในปัจจุบันและระยะต่อไป ในการพัฒนาไปสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ทางเลือกเศรษฐกิจไทยในอนาคตค่ะ